ต่อรอบบ่ายนะคะ ยังอยู่ใน เรื่องของอุปถัมภกกรรมนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยถ้าพวกเราจำได้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องพวกนี้นะจำได้ไหมคะ เมื่อเช้าไม่ได้เขียน อันนี้ก็ให้เห็นภาพนะคะว่า บาปบุญ แล้วก็ผลของบาปของบุญเนี่ยเรามาดูในในส่วนของตรงนี้ก่อน นี่ถ้าเราจำได้เนี่ยถ้าว่าโดย หน้าที่ของกรรมก็คือกิจจจตุกะ หน้าที่ของกรรมมีชนะกรรมอุปถัมภกกรรมอุปปีฬกกรรมอุปฆาตกกรรมใช่ไหมว่าโดยองค์ธรรมถ้าเราอกุศลเนี่ยมีสิบสองเจตสิกยี่สิบเจ็ดมหากุศลมีแปดเจตสิกสามสิบแปด รูปกุศลห้าเจตสิกสามสิบห้าอรูปกุศลสี่เจตสิกสามสิบ เจตนาเจตสิกที่อยู่ในจิตเหล่านี้นะ และเจตนาเจตสิกต้องอยู่ในเจตสิกถูกไหมคะที่เข้าประกอบกับจิตนะเจตนาถ้าเราดูนะคะว่าเจตนาเจตสิกถ้าไปอยู่ในจิตเหล่านี้จิตเหล่านี้มีเท่าไหร่ สิบสอง แปด ห้า สี่ก็คือยี่สิบเก้า เจตนากรรมยี่สิบเก้าในเจตนากรรมยี่สิบเก้าเนี่ยถ้าว่าโดยความเป็น กรรมที่ทำให้วิบากเกิด กรรมที่ทำให้วิบากเกิดเนี่ยตามนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของตรงเนี้ย นะคะอกุศลจิตสิบสองโลกิยะกุศลกรรมกุศลจิตสิบเจ็ด เนี่ยสิบสองกับสิบเจ็ดเห็นไหมคะแยกออกไปเลยทีนี้ว่าโดยหน้าที่หน้าที่เนี่ยถ้าว่าโดยการที่นำเอามา เป็น สภาพธรรมที่ทำให้วิบากเกิดขึ้นมา แต่ถ้าพูดถึงฐานะหรือว่าฐาน ฐานก็คือสภาพธรรมเหล่านี้ มันจะมีเหมือนสองหัวข้อทำให้ผลจิตเกิดขึ้นมามันมันมีสองหัวข้อที่หัวข้อใหญ่ๆอ่ะ ที่เอามาพูดผสมกัน กิจจตุกะกับปากัฏฐานะจตุกะ ว่าเรื่องเรื่องกรรมเนี่ยมันมีสิบหกประเภทใช่ไหม สี่หมวดสิบหกประเภทสี่หมวดมีอะไรบ้างนะ ก่อนที่จะเข้าไปในเรื่องของอุปถัมภ์ กิจจจตุกะอ่าหนึ่งละกิจจจตุกะแล้วอะไรอีกคะปากะทานะใช่ไหม
ปากทานะจตุกะ
อ่า ปากะทานะปากะ
ปากะ
กาละ
กากาละ
ปากัฏฐานะใช่ไหมถ้าใครจำไม่ได้เปิดเลยค่ะเปิดเลย
ปากะ สามปา ปากะ
ย่อยอาหารกันหน่อยเลย
กิจทางการกิจ
อ่ะ กิจทานการฐาน
ทางการฐาน
กิจทานการฐานเอามาเปิด อ่านด้วยกันค่ะย่อยอาหารหน่อย นะขับไล่ความง่วงเหงาหาวนอนกันหน่อยเร็ว
พอดีไม่ได้มา
อืมดีเลยแบ่งกรรมสิบหกประเภทเป็นสี่หมวดหมวดละสี่ไงสี่สี่สิบหก
ใช่ครับหมวดสี่ครับ
อ่ะพร้อมกันพร้อมกันพร้อมคำแปลด้วยนะ
เรายังเปิดไม่เจอเลยอ่า
บาลีด้วยนะ
หน้าหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งครับหน้าหนึ่งครับ
หน้าหนึ่งค่ะแม่บาลีแปลอ่ะ
ข้อที่หนึ่ง
เดี๋ยวอย่าแม่ยังหาไม่เจอเลยเดี๋ยวก็ใจเย็นนะพระเอก
อ่ามาแล้ว
พร้อมกันพร้อมกันกรรมสิบหก สี่หมวดใช่ไหม
กรรมสิบหกโดยแบ่งเป็นสี่หมวดหนึ่ง
ชนะกังอุปถัมภกังอุปปีละกัง อุปคาตกันเจติกิจจ
วะ
กิจจวเสนะเอาใหม่เอาใหม่ ตั้งสติให้ดี ชนะกัง อุปัฏฐัมภกัง อุปปีละกัง อุปคาตกันเจติ กิจจวเสนะสักสามรอบสิคะเอาอีกสามรอบอีกสามรอบบาลี ชนะกังอุปัฏฐัมภกังอุปปีละกังอุปคาตกันเจติกิจจวเสนะชนะกังอุปัฏฐัมภกังอุปปีละกังอุปคาตกันเจติกิจจวเสนะชนะกังอุปัฏฐัมภกังอุปปีละกังอุปคาตกันเจติ กิจจวเสนะขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง ชนะกังอุปัฏฐัมภกังอุปปีละกังอุปคาตกันเจติกิจจวเสนะกรรมว่าโดยกิจมีสี่อย่างคือหนึ่งชนะกรรมกรรมที่ทำให้วิบากเกิดขึ้นสองอุปัฏฐัมภกรรมกรรมที่ช่วยอุดหนุนกรรมอื่นๆสามอุปปีละกกรรมกรรมที่เข้าไปเบียดเบียนกรรมอื่นๆสี่อุปคาตกกรรมกรรมที่เข้าไปตัดรอนกรรมอื่นๆหรือตัดรอนผลของกรรมอื่นๆสังเกตนะคะมีคำว่ากะกะกะอยู่สามกะใช่ไหมคะน่ะ
ใช่ครับ
อ่าชนะกรรมนั้นไม่มีกะนะชนะกะ กะก็ได้ชนะกะกรรม อุปธรรมพระกะ อุปปีละกะอุปคาตะกะเห็นไหมคะ เออแต่ถ้าเป็นบาลีเนี่ยบาลีเนี่ยชนะกังไปเลยใช่ไหมคะ ชนะกัง อุปธรรมพระกัง อุปปีละกังอุปคาตกันเจติ เห็นไหมมันไม่มันไม่มีกะกะกะอยู่แถวนั้นใช่ไหมคะ จะมีจะมีกะเนี่ยอยู่ตรงอุปคาตกะ เห็นไหมบาลีอะค่ะอุปคาตกันเจติอะเอากะมาพูดตรงนี้ทีเดียวเลยเนาะ เห็นไหม อุปคาตกัน เจติ อืมนะ แล้วถ้าแปลออกมาต้องมีคำว่ากะกะกะด้วยนะฮะ อ่าเห็นแล้วว่าชนะกะเนี่ยทำให้วิบากเกิดขึ้นอุปถัมภ์ช่วยอุดหนุนกรรมอื่นๆอุปปีเข้าไปเบียดเบียนกรรมอื่นๆอุปคาตะกะอุปคาตะนะ ตัดรอนคาตะคือตัดรอน นะเข้าไปตัดรอน หรือว่าตัดรอนผลของกรรมอื่นๆสังเกตนะข้ออุปคาตกะเนี่ยมีตัดรอนกรรมอื่นด้วย
ใช่
ก็แสดงว่า สมมุติว่า บุญบุญตัดบาป
ใช่
เข้าใจเนาะ
ใช่ครับ
สมมติว่ามหากุศลตัดอกุศลอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เอออันเนี้ยกรรมแต่ถ้า ตัดรอนผลของกรรมผลของกรรมนี่มันต้องเกี่ยวกับเรื่องของ วิบากต่างๆอ่ะ
ครับ
ถ้าว่าโดยบุคคลก็สัตว์ต่างๆอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
เออ ให้แขนขาดบ้างละ
ครับ
ให้หมดชีวิตลง อย่างเงี้ยนะ เออ
ครับ
รายละเอียดอยู่ข้างใน อ่ะหัวข้อที่สองบาลีนะบาลีสักสามรอบพยายามส่งเสียงน่าจะได้หายง่วง
ครับ
คารุกัง อาสันนังอาจินนังกตัตตากัมมันเจติปากทานาปริยาเยนะ คารุกังอาสันนังอาจินนังกตัตตากัมมันเจติปากทานาปริยาเยนะ คารุกังอาสันนังอาจินนังกตัตตากัมมันเจติปากทานาปริยา
ใหม่ใหม่
หายใจเข้าก่อนหายใจเข้าหายใจออกก่อน คารุกังอาสันนังอาจินนังกตัตตากัมมันเจติปากทานาปริยาเยนะว่าโดยลำดับแห่งการให้ผลมีสี่อย่างคือหนึ่งคารุกกรรมกรรมอย่างหนักที่กรรมอื่นๆไม่สามารถจะห้ามได้สองอาสันนกรรมกรรมที่ทำไว้เมื่อใกล้จะตายสามอาจินนกรรมกรรมที่เคยทำไว้เสมอเสมอสี่กตัตตากรรมกรรมที่ทำไว้พอประมาณไม่เท่าถึงกรรมทั้งสามนั้นหรือกรรมที่เคยทำไว้ในอดีตชาติสังเกตสังเกตนิดนึงอ่ะความหมายครุก็คือหนักเนาะ
ครับ
อืมครุเนี่ยหนัก ถ้าหนักแล้วก็ไม่มีอะไรห้ามได้เลยนะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันหนักแล้วแล้วก็นะ อาสนะ อาสนะแปลว่าใกล้ อาจินนะ เสมอเสมอ กตัตตาก็คือพอประมาณ ไม่เท่าครุ ไม่เท่าอาสัน ไม่เท่าอาจิน เข้าใจไหมฮะ อ่า กตัตตานี่มันเป็นกรรมเล็กน้อยไงฮะ แต่ว่าถามว่าเป็นกรรมไหมเป็นแล้ว นะคะ อย่าบอกว่ากรรมเล็กน้อย สมมติว่าฆ่ามดกับฆ่าช้างเงี้ย นะ
ครับ
ฆ่ามดกับฆ่าช้างบอกฆ่า ฆ่ามดเนี่ยกตัตตากรรม
ครับ
อืม อย่างเงี้ย
ครับ
แต่ฆ่าช้างเนี่ยอาจจะเป็นกรรมหนักกว่านั้น แต่ว่าไม่ถึงคณุกรรมก็ได้
ครับ
ถ้าไม่ใช่พระโพธิสัตว์แล้วก็ว่ากันไปเนาะ ต้องแยกแยะ
ครับ
เพราะว่าในส่วนของการฆ่าช้างกับฆ่ามดเนี่ย รูปชีวิตินทรีย์อันไหนมีเยอะกว่ากัน
ช้าง
ช้างนะ
ครับ
<laughs> ช้างเยอะกว่า เพราะฉะนั้นแล้วช้างมีคุณด้วยนะ
มดเป็นรัง
ถ้าฆ่ามดเป็นรัง
ไม่
รังหนึ่ง
พูดถึงรังหนึ่ง
รังหนึ่งเท่ากับหางช้างเองเนาะ
ใช่ไหมฮะ ใหญ่อาจารย์
เท่ากับหางช้างเอง หางช้างเล็กนิดเดียวนะ อ่ะ ต่อนะ
สาม
พาหายง่วง หน้าสอง หน้าสอง
ครับ
ต่อไป ทิฏฐธรรมเวทนียัง อุปปัชชาเวทนียัง อปราปริยาเวทนียัง อโหสิกัมมันเจติ ปากะกาลวเสนา จัตตาริกัมมานินามะ ทิฏฐธรรมเวทนียัง อุปปัชชาเวทนียัง ตรงนี้อุปปัชชะนะ ปลาสองปลานะ อุปปัชชะ นะ อุปะก่อน
ครับ อุปปัชชะเวทนียัง
อปราปริยะนะ
อะปะ
อปรา
อ๋ออปรา
อปราปริยะ
เวทนียัง
อ่ะ เอาใหม่นะ บาลีนะ
ครับ
ทิฏฐธรรมเวทนียัง อุปปัชชะเวทนียัง อปราปริยะเวทนียัง อโหสิกัมมันเจติ ปากากาลวเสนะ จัตตาริกัมมานินามะ ทิฏฐธรรมเวทนียัง อุปปัชชะเวทนียัง อปราปริยะเวทนียัง อโหสิกัมมันเจติ ปากากาลวเสนา จัตตาริกัมมานินามะ ว่าโดยเวลาให้ผลมีสี่อย่างคือ หนึ่ง ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กรรมที่ผลในปัจจุบันชาตินี้ สอง อุปปัชชะเวทนียกรรม กรรมที่ให้ผลในชาติที่สอง สาม อปราปริยะเวทนียกรรม กรรมที่ให้ผลในชาติที่สามเป็นต้นไป จนกว่าจะถึงพระนิพพาน สี่อโหสิกรรม กรรมที่ไม่ให้ผล ดูนะ ทิฏฐธรรมะเนี่ย ชาตินี้นะ ทิฏฐธรรมะนะ ชาตินี้ อุปปัชชะ ชาติหน้า ชาติที่สองนะ เออถ้าบอกว่าทิฏฐะก็คือชาตินี้เลย ไม่ใช่ทิฏฐินะ
ครับ
เออ ทิฏฐะถะ เออเป็นสระอะ ไม่ใช่สระอินะ ทิฏฐะชาตินี้
ครับ
อุปปัชชะชาติหน้า ส่วนอปราปริยะสามถึงนิพพานไม่รู้เมื่อไหร่ นี่ไงที่เราคุยกันตะกี้ค่ะ อปราปริยะ
ไม่รู้อันไหนส่งผล
กรรมเก่าส่งผล อย่างพรหมอ่ะอาจารย์ยกตัวอย่างนิดนึงเผื่อเห็นภาพเดี๋ยวนะ ขอโผฏฐพารมณ์ที่ดีแป๊บนึงธาตุไฟกำลังกำเริบ <laughs> ก็เลยจะต้องเอาโผฏฐพารมณ์ที่ดี พรหมที่เป็นอสัญญสัตตพรหมอ่ะ
ครับ
ที่กล่าวไปเมื่อเช้าอ่ะว่า เขาได้รูปปัญจมฌานชั้นที่ห้านะ
ใช่ครับ
เออพอเขาได้ปั๊บเนี่ยนะ ตายจากความเป็นมนุษย์สมมติว่าเขาเป็นมนุษย์เนาะเอาคุณอย่างคุณเอกอย่างเงี้ยนะเรายกตัวอย่างคุณเอกนะเผื่อเธอจะได้ไปพักที่นั่นเธอเหนื่อยงานเหลือเกินอย่างเงี้ยนะ
มันสตาร์ทเกินไม่เอามันสตาร์ทนี่คือการสตาร์ทไม่เอา
เออทีนี้เธอทำได้ฌานที่ห้าอย่างเงี้ยนะเออนะฌานที่ห้าเธอบอกว่าโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินทั้งลูกน้องทั้งการงานเหนื่อยเหนื่อยเบื่อเบื่อเบื่ออย่างนี้นะไปทำฌานดีกว่าพอได้ฌานที่ห้าปั๊บเนี่ยเธอตัดสินใจทันทีเลยนะสมาธิตั้งมั่นมากพระฌานที่ห้า
ทิ้งน้ำเลย
พระฌานที่ห้านี่สมาธิแนบแน่นนะนี่นะอุเบกขาเอกคตาเป็นองค์ฌานนี่ใช่ไหมมีสององค์ ทีนี้เมื่อเธอมีความแนบแน่นขนาดนั้นจิตนะจิตนะเธอก็อธิษฐานเลย ไม่เอานามละ ไม่ต้องการนามละ ขอให้มีแต่รูปเกิดขึ้นเกิดภพชาติใหม่ขอมีแต่รูปพออย่างนี้นะนี่สมปรารถนาเธอละนะได้เวลาพอดีอธิษฐานจบปั๊บตายทันทีเลย
ครับก๊อกเลย
เร็วมากเลย
ก๊อกเลย
ได้เวลาตาย
ครับได้เวลาตาย
ตายปั๊บเกิดทันที เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโฆษณาแป๊บนึง
ครับ
ตอนนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องตายเรื่องเกิดเนี่ยมีแต่คนหัวเราะนะ เพราะว่ามันไม่มีเรื่องเศร้าเลย
มันเป็นปกติมันเป็นปกตินะฮะ
มันไม่มีความเศร้าเลยนะ
ที่อาจารย์บอกเรียนเรียนไป
พอตายปั๊บเกิดทันทีเลยนะ
เหมือนเหมือนเหมือนแค่ว่าอยู่ตรงนี้มาตรงนี้อยู่ตรงนี้มาตรงนี้
เออเห็นไหม
มันเลยปกติมันเฉย
ใช่ไหม
ใช่
แต่ก่อนนี่ไม่ได้เลยพอถึงพูดถึงเรื่องตายปั๊บโอ้โห หาลืบเลยหาลืบเลยหาที่ซุก
ปากไม่เป็นมงคลเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอตอนนี้เหรอยิ้มร่าเลยพูดถึงตายแล้วเกิดเลยนะ
สมัยแม่สาวๆพอป่วย
โอ้แม่มีโฆษณาพร้อมเออ
ฉันยังไม่อยากตาย
เพราะตอนนั้นฉันยังสาวใช่ไหม
เดี๋ยวนี้แก่แล้วตายก็ตายไปเถอะ
เดี๋ยวนี้แก่แล้ว จะตายก็ตาย
ประสบการณ์สูงแล้ว